สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม GuardianTales กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของไอ้ quest ละกันนะครับผมอ่ะเป็น quest ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในซีซั่นสามที่จะได้ของเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมซึ่งก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของสมุดอวยพรนะครับ อัญมณีค้อนเขียวและอื่นๆนะครับผมซึ่งใน quest ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม GuardianTales นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยก็พอจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าภายในซีซั่นสามเนี่ยก็จะมี quest มาใหม่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ quest เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะอยู่ตรง mission ด้านขวาล่างนะครับผมและอยู่ในหมวดของ Beginner ตรงนี้เนาะถ้าหากว่าเราเนี่ยเคยเคลียร์ World แล้วนะครับก่อนที่เกมเนี่ยจะมีการอัปเดตในซีซั่นสามนะครับเราก็จะได้รับไอเทมเนี่ยค่อนข้างที่จะจำนวนมากอยู่พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้เนี่ยขออนุญาตเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงละกันนะครับอ่ะมันก็จะเป็น quest เหล่านี้แหละเนาะก็คือ quest เคลียร์ World เหล่านี้ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคลียร์ใน Server เกาหลีตั้งแต่ World หนึ่งจนถึง World สิบสองอ่ะสิบเอ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์ World ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับโดยการเคลียร์ World ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ quest จะมีตั้งแต่ World หนึ่งไปจนถึง World สิบเก้าด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้แล้วว่าจะมีตั้งแต่สมุดสามสิบเล่มสมุดหนึ่งร้อยเล่มนะครับค้อนเขียวเป็นจำนวนมากที่จะให้เราได้รับจากตรงนี้ซึ่งเราจะได้รับของรางวัลจากตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวเรามานั่งฟังกันทีละ quest ละกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับในการเคลียร์ World หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้รับสมุดอวยพรสามสิบเล่มด้วยกันนะครับและมีในเรื่องของพลังงานให้กับเราด้วยนะครับหนึ่งร้อยแต้มส่วนในการเคลียร์ World ที่ สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจะได้รับสมุดอีกสามสิบเล่มนะครับรวมถึงเพชรอีกห้าร้อยอันนะครับผมอ่ะถัดมาใน World ที่สามนะครับได้เพิ่มอีกสามสิบเล่มสมุดนะครับแล้วก็เพชรอีกห้าร้อยด้วยเช่นกันและใน World ที่สี่เนี่ยก็ยังได้สมุดอีกสามสิบเล่มนะครับผมแต่ว่าเพชรเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน อันแล้วเนาะต่อมานะครับทุกๆห้า World ของการเคลียร์ World นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีค้อนเขียวให้เรามานะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะขอพูดรวมไปเลยละกันนะครับนั่นก็คือ World ห้านะฮะได้ค้อนเขียวสามอัน World สิบได้ค้อนเขียวอีกสามอันนะครับแล้วก็ World สิบห้าตรงนี้เนาะที่อยู่ใน quest ก็จะได้ค้อนเขียวอีกทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับซึ่งภายในเกมเราเนี่ยพออัปเดตซีซั่นสามนั้นจะมี World ทั้งหมดที่ลงลงท้ายด้วยห้าเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่สาม World ด้วยกันนะครับก็คือห้า สิบ สิบห้านะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มียี่สิบขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ค้อนเขียวเพิ่มขึ้นอีกแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะได้เพียงแค่เก้าอันเท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเอาไปอัพในเรื่องของการแกะสลักแล้วก็การข้ามขีดจำกัดอาวุธเพิ่มเติมด้วยเนาะ ต่อมานะครับใน World ที่หกนะครับ World ที่ หก ได้สมุดเพิ่ม สามสิบ เล่มนะครับ ตั้งแต่ World หกจนถึง World เก้าเนี่ยได้ World ละ สามสิบ เล่มนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ สมุดนะครับผมอ่ะแล้วก็ใน World ที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจะเป็น World ในเรื่องของการจบซีซั่นนะครับ ทุกๆการจบซีซั่นหนึ่งซีซั่นเนี่ยจะได้สมุดในเรื่องของการเคลียร์ World ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน World นั้นๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย เล่มนะครับ นั่นก็คือ World สิบเอ็ด แล้วก็ World สิบแปด นะครับผม อย่างละ หนึ่งร้อย เล่มเนาะ อ่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ World สิบเอ็ด ผมรับไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ World สิบแปด อีก หนึ่งร้อย เล่มนะครับ ต่อมานะครับ World สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ นะครับ จะได้อีกอย่างละ สามสิบ สมุดนะครับ ตรงนี้ก็ได้เพิ่มอีก เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ World สิบห้า ที่บอกไปตะกี้นะครับ ว่ามันจะได้เป็นค้อนนะครับ ทั้งหมด สาม อันด้วยกันนะครับ ส่วนใครที่เคลียร์ สิบหก สิบเจ็ด แล้วเนี่ย ก็จะได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นอีก หกสิบ เล่มนะครับผม ก็จะกลายเป็น ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น World สิบเก้า นะครับ สมุดเนี่ยจะได้เพิ่มอีก สามสิบ นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครมีคำถามที่แบบว่าเราถ้าหากเราเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ World หนึ่ง ไปจนถึง World สิบเก้า แล้วเนี่ย เราจะได้ไอเทมทั้งหมดตรงนี้เท่าไหร่นะครับ หลักๆเลยนะครับผมก็จะมีตัวของ Book of Blessing หรือว่าสมุดอวยพรเนี่ย ตั้งแต่ World หนึ่ง จนถึง World สิบแปด นะครับ เอา เอาแค่ สิบแปด ก่อนละกันนะ เพราะ สิบเก้า เนี่ยจะไม่นับละกันนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบแปด เนี่ยจะได้รวมกันทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบ เล่มนะครับ แต่ถ้าใครเคลียร์ World สิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะครับ หลังจากอัปเดตแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็น หกร้อยยี่สิบ เล่มนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หกร้อยยี่สิบ เล่ม หากว่าเราไปอวยพรตัวละครแต่ละตัวเนี่ย จะได้ตัวละครที่อวยพรจนเต็มขั้นสามเนี่ยทั้งหมด สิบสอง ตัวด้วยกัน ซึ่งมันเยอะมากเลยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของค้อนเขียวนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าได้ ห้า อันนะครับ ก็คือ World ห้า สาม อัน World สิบ สาม อัน แล้วก็ World สิบห้า อีก สาม อันนะครับ ก็จะกลายเป็น เก้า อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของค้อนเขียวเนาะ ส่วนในเรื่องของเพชรนะครับ ก็จะได้เพชรทั้งหมด สองพัน นะครับ ผมจาก World สาม ห้าร้อย World สอง ห้าร้อย แล้วก็ World สี่ หนึ่งพัน นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ quest แรกที่มีเพิ่มเข้ามาในซีซั่นสามนะครับ แต่ว่าตัวของ quest นั้นนะครับผมก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ ยังมี quest อื่นๆเพิ่มเติมอีก ซึ่งจะเป็น quest ที่อยู่ในหมวดของ Challenge นะครับ ซึ่งจะเป็น Challenge ตรงนี้แหละ โดย Challenge ตรงนี้เนี่ยจะมีภารกิจใหม่ที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมด สอง ภารกิจด้วยกันนะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยอาจจะอยู่ด้านล่างหน่อย เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปให้ดูแล้วกันนะฮะ ภารกิจก็จะเป็น สอง อันนี้เลยนะครับ Achievement Maximum Hero Limit Break นะครับหนึ่ง quest ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น quest ที่เรานั้นจะได้ตัวของสมุด Book of Blessing เมื่อทำตามเงื่อนไขนะครับผมทั้งหมด สามสิบ เล่มด้วยกัน ส่วนอีก quest หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Achievement Maximum Equipment Limit Break นะครับ นั่นก็คือการข้ามขีดจำกัดตัวของอาวุธประจำตัวให้ตัวละคร หนึ่ง ตัวจนเต็มนั่นเองนะครับ โดย quest ทั้งหมด สอง quest นี้นั้นที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีหลาย quest มากนะครับ ซึ่งจะมีอ่าตั้งแต่ในเรื่องของตัวละครที่มีการข้ามขีดจำกัดจนถึงระดับสูงสุดก่อนนะครับผมก็คือ การเอาคริสตัลฮีโร่นั่นแหละไปข้ามขีดจำกัดเป็นเลเวลร้อยนะครับ ซึ่งเราทำขั้นแรกนะครับผมทำทั้งหมด สาม ตัวเนี่ยจะได้สมุด สามสิบ เล่มนะครับ ไปจนถึงอ่ะสามตัว สามสิบ เล่มนะครับ แล้วก็มีขั้นที่สอง หก ตัว เก้า ตัว สิบสอง ตัว สิบห้า ตัว สิบแปด ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามันเริ่มไปไกลหน่อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีการลดแล้วก็เพิ่มจำนวนด้วยนะครับ อย่างเช่นอาจจะเพิ่มทีละ สาม ตัว สอง ตัว หรือ ห้า ตัวในช่วงหลังๆนะครับ ตั้งแต่ หกสิบ ตัวขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มเยอะ ซึ่งในทุกๆเลเวลเนี่ย ในช่วงแรกๆเนี่ยจะได้ทั้งหมด สามสิบ เล่มขึ้นไปนะครับ แต่ว่าหากมันเป็นระดับเลเวลสูงๆแล้วนะครับ ผมก็คือตั้งแต่ quest รู้สึกว่าประมาณสัก quest ที่สิบละมั้ง ก็จะเริ่มได้ ห้าสิบ เล่มแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีสมุดอวยพรจำนวนมาก สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่เราเนี่ยไม่ได้มีการข้ามขีดจำกัดฮีโร่หรือว่าข้ามขีดจำกัดไว้น้อยเนี่ย มันก็อาจจะได้สมุดตรงนี้น้อยหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมในเรื่องของการทำข้ามขีดจำกัดฮีโร่กันด้วยนะครับ ต่อมาในเรื่องของค้อนก็เช่นกันนะครับ เรื่องของค้อนเนี่ยก็จะเป็นการปลด limit ขีดจำกัดของค้อนใช่ไหม นั่นก็คือเอาอาวุธชิ้นเดิมไปข้ามขีดจำกัดอุปกรณ์นะครับ หรือว่าตัวของค้อนเขียวไปข้ามขีดจำกัด ซึ่งอันนี้เนี่ยจะนับเพียงแค่ตัวของอาวุธสีเขียวเท่านั้นนะครับ หรือว่าอาวุธประจำตัวของตัวละครนั่นเองนะครับ โดยการทำข้ามขีดจำกัดอาวุธทุกๆ ห้า อันนะครับ จะได้ quest ที่เราจะได้รับค้อนเขียวมาทั้งหมด สอง อันด้วยกันนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ ห้า ชิ้นที่เป็นระดับสูงสุด สิบ ชิ้นที่เป็นระดับสูงสุด สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไปจนถึง หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ แต่ quest นี้เนี่ยไม่มีการเพิ่มเติม item จำนวนที่ได้รับนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สอง อันนะครับ ตั้งแต่ quest แรกไปจนถึง quest สุดท้ายเลยที่เราจะได้ค้อนเขียวเพิ่มเติมมา ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนนั้นอาจจะลังเลว่าเราอาจจะเอาค้อนเขียวมาข้ามขีดจำกัดเพื่อเอา quest นี้ก่อนหรือเปล่า หรือจะเอาไปแกะสลักอาวุธบางตัวละครที่มันทำให้เก่งขึ้นได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้หลักๆผมแนะนำว่าในเรื่องของค้อนเขียวที่เราได้มาเนี่ย หากมีการข้ามขีดจำกัดอาวุธตัวละครสักตัวหนึ่งเนี่ย เป็นระดับ ห้าทับห้า หรือว่าทำให้มันเป็น หนึ่งร้อย แล้วนะครับ แนะนำว่าไปแกะสลักก่อนสักขั้นหนึ่งละกันนะครับ เพราะว่าทุกๆการแกะสลักของตัวละครนะครับ มันจะได้ในเรื่องของ option ที่เป็น option ที่หนึ่ง แล้วก็ option ที่สองนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปตรงที่แกะสลักก่อนนะฮะ ก็คือ option ที่หนึ่งที่เป็น Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย มันการันตีว่าจะได้เต็ม แล้วก็ได้อย่างแน่นอนนะครับ สอง option นี้เป็นหลัก ส่วน option ล่างอ่ะแน่นอนว่ามันสุ่มนะครับ บางอันอาจจะเป็นตัวของกัน cri อะไรพวกนี้ ตัวละครบางตัวที่บางคนอาจจะเห็นตารางออกมาแล้วว่า ตัวละครตัวไหนมาได้ option อะไรบ้าง จนบางคนอาจจะคิดว่า อ๋อ งั้นก็ตัวละครที่ option ไม่ตรงเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะทำไว้ตัวละหนึ่งขั้นนะครับ ก็คือใช้ค้อนเขียวหนึ่งอันเนี่ยมาทำการแกะสลักหนึ่งขั้นเพื่อเอา option สอง option บนเนี่ยแหละ เพราะว่า option ล่างน่ะถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมแต่ option บนสองอันเนี่ยมันต้องใช้นะครับ แล้วก็จำเป็นทุกตัวด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำเนาะเพิ่มเติมนะครับ หลักๆในเรื่องของ quest ในรอบนี้นะครับที่จะมาอัปเดตให้ฟังเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เผื่อเอาไว้ว่าบางคนจะนำไปเตรียมตัวนะครับเพราะว่าเหลืออีกเพียงแค่ สองถึงสาม วันแล้ว ที่จะมี patch ในเรื่องของการอัปเดตใน Server เกาหลีในรอบนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ข้อมูลให้กับทุกคนด้วยนะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม GuardianTales กันด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่วงอ่านคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปก่อนที่เราลงไปนะครับนั่นก็คือในเรื่องของระบบเลเวลแบบใหม่ในการอัปเดตซีซั่นสามจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับซึ่งคอมเมนต์แรกเนี่ยก็มีน้องบอกว่าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนตัวเองเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้ผู้เล่นใหม่นั้นเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาคอมเมนต์ที่สองนะครับถ้าผู้เล่นใหม่อยากอัพฮีโร่ดาวเขียวควรจะอัพตัวไหนดีครับอย่างตัวอัศวินหรือว่าเครกดีหรือว่าไม่ก็คาริน่าครับ หลักๆเลยนะครับผมผมก็จะแนะนำสองตัวเหมือนเดิมเช่นกันเพราะว่าเป็นสองตัวที่มีประโยชน์ในหลายๆคอนเทนต์นั่นก็คือตัวแท้งอย่างลุงเครกในกรณีที่เรามีตัว healer ดีๆแล้วนะครับเพราะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมเราทำให้ทีมเรานั้นไม่ตายง่ายจนเกินไปนะครับและตัวของลุงเครกเนี่ยสามารถรับ damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับทำให้ damage dealer ทีมเราเนี่ยไม่ตายง่ายจนเกินไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของคาริน่านะครับในกรณีที่เรานั้นต้องการ damage ในทีมและต้องการตัว heal ให้กับทีมด้วยคาริน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเพราะทำ damage ได้ดีมาก ซี ซี แถวหลังได้ดีมากนะครับผมเพราะว่าจะมี skill ค้างคาวที่จะคอยผลักศัตรูด้วยมี skill ที่จะช่วยคอยลด damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ดูดเลือดให้กับทีมได้ค่อนข้างแรงนะครับหลักๆก็จะเป็นสองตัวนี้เป็นหลักส่วนตัวอื่นเนี่ยพี่ก็ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวอื่นเนี่ยมันเอาไว้เล่นเฉพาะคอนเทนต์มากกว่าเนาะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ที่สามแล้วในเรื่องของตัวไมเลสสีม่วงจะยังคงอยู่ไหมนะครับตัวของไมเลสสีม่วงนั้นยังคงอยู่ปกตินะครับซึ่งก็จะเอาไว้แลกในเรื่องของตัวละครในร้านค้าตามปกตินั่นแหละเดี๋ยวจะเข้าไปดูในเรื่องของร้านค้าละกันนะครับไมเลสสีม่วงก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปในไมเลสช็อปได้ตามปกตินะครับซึ่งก็จะเอามาแลกพวกตัวละครเก่าๆหรือพวกไออาวุธประจำตัวตัวละครเก่าๆได้เช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับในเรื่องของไมเลสสีม่วงไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะ คอมเมนต์ถัดไปนะครับเกมนี้เนี่ยจะมีแววในการเข้า พี ซี ไหมนะครับอันนี้เนี่ยคิดว่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเพราะเดิมทีเกมเนี่ยมันเป็นเกมมือถือ แล้วก็ยังไม่มีในแพลตฟอร์ม พี ซี นะครับยกเว้นว่าเราเนี่ยจะเล่นใน Emulator นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล่นใน Emulator ไปก่อนละกันนะครับส่วนตัวผมเองก็เล่นใน Emulator เช่นกันเพราะว่ามันสะดวกกว่าแล้วก็ถนัดในการเล่นบน Emulator มากกว่าที่จะเล่นในมือถือนะครับ ต่อมานะครับ เกมจะอัปเดตวันไหนคะชอบระบบมากๆเลยนะครับ เกมจะอัปเดตวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนนี้แล้วครับ หลังจากคลิปนี้ปล่อยออกไปก็คืออีก สอง วันก็จะอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเขียนว่าต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วล่ะ เพราะว่า ไอ ดี เก่าเนี่ยก็คือเกลือไปหน่อย หรือว่า ไอ ดี หลักเนี่ยมันเกลือไปหน่อยนะครับ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับ ดวงใครดวงมันเนาะ